มาจับตอนนี้ก่อนมาจับกี้สิมาจับอะมาจับ กี้ กงตอนนี้ก่อนกงกงตอนไหนกงตอนนี้ก่อนกง
ชี้แล้ว
กงจี้สิจี้สิกี้สิกงอ่ะมาไม่กี้เร็ว กงตอนนี้ก่อนกี้เร็ว กงจอยตอนนี้ก่อนจอยจอยอ่ะจอย มาจอยตอนนี้ก่อน จอย จิ๊บตอนนี้ก่อนมามาจิ๊บมามาจิ๊บตอนนี้ก่อนจิ๊บ ไหนจิ๊บอะตอนนี้ก่อนไม่กี้สิจิ๊บตอนนี้ก่อน กี้ห่อห่อกี้ห่อห่อ จิ๊บตอนนี้ก่อนกี้แม่แม่ ตอนจีละ มาตอนนี้ก่อนมาไหนกี้มาสิมา มาตอนนี้ก่อนกี้สิเหมือนแม่มา มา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 
อาม่าไหนอาม่า
มา มาตอนนี้ก่อนมา ไหนมาตอนนี้ก่อนถ้วยสิมา
ป๊าป๊าพูดว่าอาม่าส
อามาตอนินี้ก่อนมาอามาตอนนี้ก่อนกี้สิ ตอนนี้ก่อนมาตอนนี้ก่อนกี้ นี่ เคียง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 กัจจังตอนนี้ก่อนอาจี